สวัสดีครับ พบกับครูต้าสอนภาษาเขมรอีกเช่นเคย และในวันนี้เรามาพบกับ สิบ คำศัพท์เกี่ยวกับการเลือกตั้งในภาษาเขมรกันครับ คำแรกครับ บอชนอด บอชนอด แปลว่า เลือกตั้ง คำต่อมาครับ ดำนางเรีย ดำนางเรีย แปลว่า ผู้แทนราษฎร เนยวรัฐมนตรี เนยวรัฐมนตรี แปลว่า นายกรัฐมนตรี เปกจน เปกจน แปลว่า ผู้สมัคร เมดักนอม เมดักนอม แปลว่า ผู้นำ กณปัก กณปัก แปลว่า พรรค รัฐาภิบาล รัฐาภิบาล แปลว่า รัฐบาล ซึ่งเมื่อถ่ายถอดเสียงออกมาเป็นตัวอักษรไทยแล้วนะครับ ก็จะตรงกับคำว่า รัฐาภิบาลนั่นเอง นโยบาย นโยบาย แปลว่า การเมือง ประเจียประยเพียบ ประเจียประยเพียบ แปลว่า ความนิยมของประชาชน หรือว่าคะแนนนิยมนั่นเองครับ และคำสุดท้ายคือ อภิวรอภิวรแปลว่า พัฒนา เรียนรู้คำศัพท์ภาษาเขมรไปแล้ว อย่าลืมนะครับ ใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน เพื่อการพัฒนาประเทศของเราครับ สวัสดีครับ